จกกระติบเข่านะให้แม่โจ้กกอกนะคะ
โอ้
แม่
ค่ะ
โจ้บอกโอ้ยบ่แม่นฝีมือค่อยเด้อแม่เอ้ยค่อยอยากจะให้เจ้าได้พันนะแต่เผอิญมันมาโผล่ก่อนนะครับ อันนี้ช่อง หมอหนุ่มกกอกนะครับ
โอ้ดีใจด้วยค่ะ
ยินดีด้วยที่คุณได้100นะครับยินดีด้วยนะครับ พี่อ๋อ DIY นะครับพี่อ๋อ DIY อันนี้น่าจะเป็นฝีมือพี่รัชนีนะแบบอันนี้นะให้พี่อ๋อไปก่อน
ไอ้อ๋อ
เรา
ขอบคุณมาก
เราเอาพันนะพี่รัชนีเราเอาพันนะ
ขอบคุณค่ะ
ช่อง
นี่สั่งโปร2ชุดเลย
นายโพธิ นายโพธิ
ยินดีด้วยนะครับ
โอ้โหรปภครับรปภสุดหล่อเมื่อคืนรปภสุดหล่อ อุ้ยช่องนี้ทำไมเขียนสวยๆนะช่องหมวดฟื้นเด้อนะครับโอ้
มีตัวอยู่
มีวันที่ด้วยมีเดือนด้วยมีพศด้วยนะครับ
มีตัวอยู่ไหมคะ
คนเคยรับราชการนะครับก็จะ เป๊ะๆนะครับ ดัมซิ่งครับดัมซิ่งมีไหมครับมีไหมดัมซิ่ง
ยินดีด้วย
มีไหมอ๋อกัปตันดัมซิ่งนะครับโอ้ดัมซิ่งก็ยังรู้ว่าเป็นตัวเองอยู่เนาะ พูดไม่หมดก็ยังรู้เป็นตัวเองอีก
เพราะเขาดัมอยู่คนเดียว
เอ้าโอ๊ยตายแล้วพี่เสกคาถาได้จริงด้วย
ผู้ใดล่ะ
เฟื่องบนโชว์ค่ะเสกคาถาได้จริง ต้องบอกเฮงเฮงเฮงนะมันเป๊ะเป๊ะเป๊ะเฮงเฮงบอกพี่เฟื่องมาได้ไปแล้วนะครับ เอ้า TC Channel นะครับ TC Channel นะครับ
ลำดับที่หนึ่งโชคดีลำดับที่หนึ่งนะคะ
ตูมตาม Family นะคะนี่นะครับ
ของเราไม่มีกระดาษแบบนี้
ดีใจด้วยนะครับที่คุณได้100นะครับ
ชิงร้อยนะคะเขาเรียกว่าอยู่ที่
ชิงร้อยค่ะชิงร้อย
โอ้ยโอ้ยมีคนสั่งมายังอ่ะ
ผู้ใดล่ะ
สมอน Channel นะครับ
เป็นพ่อใส่เสื้อมาที่พิษแน่เลยครับ
เฮ้ยทำไมมีสองอันเนี่ย เกินไหมมันเกินไหม มันอยู่นี่ด้วยกันเนี่ยใครมีใครห่อนมหมกมาด้วย ช่องวิวกกอกนะครับวิวกกอกนะครับ ครบยังครับผมว่าเกินแน่นอนทั้งนั้นนะ
3 4 5
เฮ้ยตระกูลสตอรี่
เดี๋ยวนี้ผมเนี่ย
ตระกูลสตอรี่
ไม่
จิมมี่
สตอรี่เหรอ
ไม่ใช่ครับ แค่อยากเอ่ยเฉยๆครับแต่ไม่ใช่ครับ โอ้สตอรี่นะ อยากเอ่ยก็ชื่อใช่ไหม
หมดแล้ว
มาโลด
ครบยังครับ
เอามาเลยนั่นได้อีก
อ๋อให้เนาะ
ค่ะ
โอ้คิงดากอนครับคิงดากอนก็มีด้วยช่องคิงดากอน
ยินดีด้วยครับ
โอ้ได้เขียนเหรอ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะพี่นิตยา
อ๋อช่องนี้ช่องเฮียเดครับเฮียเดนินนาคา
เขียนเอง
ไม่ใช่นะครับผมพูดเล่นเฉยๆครับ
ใครคะ
ครับ
ขอบพระคุณพี่นิตยามาก
คุณมาสายคุณคงไม่ได้อะไรครับนะ
คนสุดท้ายครับ
แม่จำลองสหายลุงพลนะครับ หางเครื่องนะครับหางเครื่องกิติมศักดิ์
แล้วนะคะยินดีกับ
ท่านที่มีชื่อเมื่อสักครู่เดี๋ยวมารับกับนางอ้อนะคะเดี๋ยวพี่จะกำไว้ก่อน
ยินดีด้วยนะครับที่คุณได้100นะครับเราก็รอลุ้น500
ไม่มีลุง
อ้าว
ไม่มี
ไม่มีเหรอ
อ๋
มีแค่300
อ๋อ
มี100 300และ 1,000 นะคะ
ว้า
โอ้ย500นี่นั่น
500
เดี๋ยวคุยหลังไมค์กับกรรมการนะเขียนลุงพลป้าแตนเยอะๆหน่อย
คุณเหรอคะ
นะ
พี่ร้องแทนไหม ต่อเลยก็ได้ค่ะ
อ่ะต่อเลยครับต่อเลยกิจกรรมเราจะได้
500กับ 1,000นะคะ
ลื่นไหลนะครับ
300และ 1,000
ว้าว
เอาอะไรก่อนครับ300กี่รางวัลครับ
มันจะเป็นอย่างนี้จับทีนี้มันจะตัดสินเลย อยากให้จับ 300 ใส่กระติก 1,000 อยู่ในนี้ หรือ 1,000 อยู่ในนี้
โอ้หันครึ่งสาธุขอให้เป็นลุงพลป้าแตน10 ใบเด้อ
ลุงไม่มีชื่อ
ลุงไม่มีชื่อ
โอ้สาธุถ้าเป็นลุงพลป้าแตนก็สละสิทธิ์เด้อทั้งนั้นน่ะ
1,000 1,000
22ท่านโอ้ยนะครับ
22
ใครอยากเป็น11ท่านนะครับ ที่ได้1,000นะครับ
ให้โหวต
ภาวนาไว้ในใจนะครับ
1,000 อยู่ในตะกร้า
ตุ๊บตุ๊บต่อมต่อมตุ๊บตุ๊บต่อมต่อมนะครับ
ให้พี่ยูทูบเบอร์จับแยกหน่อยนะครับระหว่าง300กับ1,000นะครับผม
ตอนนี้สาธุเลยนะครับ สาธุเอานะเอาโชคเอาชัยก่อนนะ ถ้าอยู่ในกระติบเนี่ยนะอย่าให้เป็นตัวเองแล้วกันนะครับ มันจะได้500นะครับ
อ่ะพี่นัทจับพี่นัทจับ
ในกระติบนี่เป็นอะไร
500ครับ
ไม่มี
ฮะ
300
อ๋อ300นะครับ300
ชัยชัยพลเนี่ย
พี่นัทจับ1,000ไว้ให้หนูเด้อ
โอเคป่ะ
อ๋อ300มาแล้วชันชัยกินอ้วนรวย300มาแล้ว
เอาเริ่มในกระติบ
เอาเริ่มค่ะเริ่ม
ในกระติบ300แยกให้หน่อยแบบแบ่งนู่น
อ่ะเดี๋ยว
นู่น
แบ่ง
ทางนี้ก่อนทางนี้ก่อนโอ้ยเมื่อกี้พลาดไปแม้ช่างพงไอเดียมาก่อนเพื่อนเลย
301
แม่มาต่อยแบบขอแก้มือก่อน
นะ
นะขอแก้มือ
301
301
อ้าว
302
เป็นช่องรัชนีไปแล้ว300นะครับ
ค่ะ303แล้ว
จับค่ะ
เป็นช่องเสือพาไปแล้วนะครับ300นะครับอาจารย์ชัยมาแล้ว300นะครับ
304
ผมไม่ได้ลงไม่ทัน
304แล้วนะคะ
จิมมี่เรื่องจริงอ่ะ300นะครับ
305แล้วนะคะ
จับได้อีกครับ
ของเราต้องเอาพันนะคะ
ลุงหว่าง300นะครับ
โอ้เพียงดำมรึกกึกกึยมรึกกึกกึย
อนัท Channel 300นะครับ
308
ไทยอุดรเด้อ300นะครับ
นี่เห็นไหมครับผมอีก3ท่านครับ
พี่จันชัยบอกโอ้ยอยู่ๆก็ผมไปเอี่ยวด้วยเนาะผมก็เพิ่งมา
โอ้ยตื่นเต้นจังเลย
งานเขาจัดตั้งแต่9 โมงนะครับเพิ่งมานะครับ
ไปรับ9ครับไปรับ9มา
เราลุ้นเรา
ไปรับ9มา
10
อ๋อไปรับโกโกไลท์มาเหรอ
ขอบคุณมากครับผู้ใหญ่ใจดีสั่งสินค้าในนามช่องแอนแฟมิลี่ขอบคุณครับ
311
อ่ะป้าคำใสละ300บอกป้าคำใสว่าป้าได้พันเด้อป้าคำใส
เอา1,000ก่อน
ใจเย็นใจเย็น
1,000ก่อน
1,000
1,000 1,000 1,000 1,000
คุณรู้ไหมอาชีพเดิมพี่คืออะไรเนี่ย
2 4 6 8 10 11ครับก็12 ต้องไปอีกหนึ่งต้องไปอีกหนึ่งนะครับ
เอาเลย
มัน12มันจะเกินนี่มานี่เราต้องให้รางวัลน้อยๆไปก่อน รางวัลใหญ่ๆ
ตื่นเต้นตื่นเต้น
ให้นะครับผม
เห็นแล้วครับนี่ลุงพลป้าแตนครับนี่เห็นแล้วครับลุงพลป้าแตนนะครับ เสียใจด้วยนะครับช่องอื่นไม่ได้นะครับ
เอาเลยก่อนเอาเลยก่อน
1,000ก่อน 1,000ก่อน
อ๋ออยากลุ้น1,000เหรอ
ใช่ค่ะ1,000
ก่อนอยากลุ้น300ก่อน
ไม่
ชื่อตัวเองจะได้ไปอยู่ใน1,000นะ
ไม่จะได้รู้ไงจะได้รู้
สิทธิ์นั้นเดี๋ยวนี้
เอาอย่างนี้ดีกว่าลุ้นทีละข้างดีกว่าไหม
ไม่
นะเอาลุ้นพันแรกก่อนใครจะได้นะครับ
นี่นะคะ
เลขที่ออก
เฮ้ยเสียง
หัวลงลุงหัวลง
มันมีคลิปตรวจได้
เลขที่ออก เฮ้ยมีช่องนี้ด้วยเหรอ
เฮ้ย
ช่องอะไรคะ
ช่องอะไร Station นะมีไหมช่อง มีไหม Station มีไหม
โอ้ยดูนะ
Station อ่ะ
เบ
ช่องเดียว
เบ
คุณได้สิทธิ์นั้นครับ Station แค่เขียน Station บอกชื่อช่องด้วยช่องอะไร อ่ะกกอก Station นะคะนี่กกอก Station นะคะ
ดีใจด้วยค่ะ 1,000 ไปแล้ว
นี่นะครับกกอก Station นะครับไม่เหมือนใครนะครับ อันนี้นะ บีเคิงเด้อบีเคิงเด้อ